สวัสดีครับผม วันนี้มาส่งรถ รีโวนะครับ เป็น รีโวโตโยต้าหกเกียร์นะครับ อ่า อันนี้ remap สเต็ปหนึ่งครับ อ่า อ่า มาดูครับ ดูคันเร่งครับ ติดเท้า อ่า ฟังเสียงเมื่อตัดครับผม ไป ลุย ดูครับผม ว่าจะว้าวไหม คันนี้ สบายใจ เดี๋ยว รอรถก่อนครับท่านผู้ชม จัดให้อร่อยอร่อยเลย สำหรับ รีโว คันนี้ทำอะไรบ้างครับ จะมี remap นะครับ remap หนึ่ง อุด อี จี อาร์ หนึ่ง ก็มีแค่นี้ ไม่ทำอะไรเลย รถใช้งานบ้านๆ อ่ะ ลุยเลย โอ้โอ้โอ้ อืม สับระเบิดแล้วเล้า ทุกเกียร์ เออ โอ้โห โคตรไว บอกเลย แจม เดี๋ยวจัดให้ อีกรอบนึงนะครับ เป็นไงครับ ต้นกลางปลาย แม่งเดินทุกเกียร์ ขับสนุกแน่ครับ แบบนี้ remap เพิ่มแรงม้าให้มันหน่อย แค่นี้อร่อยเลย สำหรับ โตโยต้า รีโว นะครับ คันเร่ง นี่ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง อ่า เรามาดูอีกรอบครับ อ่ะ ไปเลยนะงั้นนะ อ่า โอเค แค่นี้แหละ แรง เจอกัน อยาก remap มาเลยครับผม บอลจัดให้ ขอบคุณมากครับ